กราบสวัสดีทุกท่านด้วยความเคารพครับ วันนี้เรามาติดตามความคืบหน้านะครับใน นัดสืบพยานศาลจังหวัดมุกดาหาร คดีอาญาหมายเลขดำที่ อ หนึ่งศูนย์หนึ่งสามทับสองห้าหกสี่ ซึ่งในวันที่ สามสิบ มิถุนายนที่จะถึงนี้นะฮะมีพยานที่โจทก์จะนำสืบสองปากด้วยกัน พยานสองปากนี้เป็นพยานที่ได้รับหมายเรียกตามขั้นตอนการส่งหมายเรียกพยานนะฮะในคดีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งในคดีอาญาทั่วๆไปนะฮะพยานที่จะถูกเบิกตัวเป็นครั้งแรกของการสืบพยานนั้น ในที่นี้อาจรวมถึงผู้เสียหายในคดีด้วย จะเป็นพยานผู้ใกล้ชิด ตามความน่าจะเป็นก็คงจะเป็นคุณพ่อคุณแม่นะครับ ตามขั้นตอนของศาลนะครับ พยานจะถูกเบิกตัวทีละคน เพื่อเข้าสู่การสาบานตนในข้อพยาน และทำการเบิกความตามเนื้อหาของคดี ซึ่งนัดวันที่ สามสิบ นี้จะเป็นหนึ่งนัดเต็ม คือภาคเช้าและภาคบ่าย หมายถึงเต็มวันนั่นแหละฮะ สองปีกว่า แห่งการรอคอย ครอบครัวน้องก็เฝ้ารอนะครับ หลายๆท่านก็เฝ้ารอ ก็ขอให้การสืบพยานครั้งนี้เป็นไปโดยสะดวกราบรื่นทุกประการนะครับ นับคืน นับวัน ที่ผ่านผ่าน นับนาน นับเดือนที่เคลื่อนคล้อย นับเนิ่น นับปี ที่รอคอย นับร้อย นับเรียง เพียงเฝ้ารอ กราบสวัสดีทุกท่านด้วยความเคารพครับ มองอย่างคนมองข่าว มองในมุมของเรา มองในมุมของเขา มองด้วยความเป็นกลาง มองด้วยความเข้าใจ มองแล้วได้อะไร รวมถึงให้อะไรกลับไป ในมุมมองกราบสวัสดี และกราบขอบพระคุณอีกครั้งครับผม